ได้เวลาอีกครั้งเลือกตั้งกันอีกที ท่านที่ได้รับตังค์จากผู้สมัครนายก อย่าเป็นนกสองหัว ต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นายกองค์กินชิบหายสิ้นส่วนตำบล เลือกนายยอดทองกระดองควาย ทีมวอดวายกินบ้านเกิด เบอร์ 500,000 500,000 สโลแกน โกงทั้งสิ้น กินเดินหน้า แดกท่อประปา ยักยอกอุปกรณ์กีฬา เป็นนายหน้าทำถนน ขูดรีดคนจน พัฒนาครอบครัวของตนให้เจริญ อย่าลืม วันพฤหัสที่ 38 เดือนอสุจิยนต์เค็ด ตั้งแต่เวลา 9 มม. จนถึงเวลา 11 มม. เลือกทีมวอดวายกินบ้านเกิด ใจไม่ถึง พึ่งไม่ได้ เรียกไม่ง่าย ใช้ไม่คล่อง เลือกนายยอดทอง เบอร์ 500,000 500,000 ทีมวอดวายกินบ้านเกิดประกอบดังนี้ นายยอดทองกระดองควาย เป็นนายก นายยอดทองกระดองควาย ประวัติการทำงานที่ผ่านมาเคยเป็นโรคเอดส์สามสมัย การศึกษาจบจากมหาวิทยาลัยบางขวางอินเตอร์เนชั่นแนล กรุงเทพ ผลงานด้านช่วยเหลือสังคม เคยอมเงินทอดกฐิน 99 วัด นายแก้วกุกกัก เป็นรองนายก นายแก้วกุกกัก จบปริญญาโท สาขาแพร่เชื้อโควิด รู้หน้าที่รู้งาน ไม่เกียจคร้าน เกาทั้งวันเพราะเป็นกลากเกลื้อนและหิด นายบองหลาพราสถาน เป็นรองนายก นายบองหลาพราสถาน ประวัติการทำงาน อดีตเคยเป็นมือปืนรับจ้าง รับใช้ชาวบ้านมานานกว่า 8,000 ศพ ใครรับเงินแล้วไม่กา รับรองว่าชีวิตจบ หากทีมเราแพ้ มีแน่ๆ โครงการแจกโลงศพให้ครบทุกครัวเรือน หากรับเงินแล้วบิดเบือน ตายโหง ตายโหง สถานเดียว นายโถชำนาญกิน เป็นเลขานุการ นายโถชำนาญกิน ประวัติการทำงานโดยย่อ ตำแหน่งเป็น อปพร. เฝ้างานศพ ขโมยแกงและเนื้อวัว เอากากมะพร้าวกลบข้างบน เรื่องกินไม่เป็นรอง วันเลี้ยงฉลองแกงบอนสี รับเงินแล้วไม่เลือก คิดดูให้ดี ชีวีจะวอดวาย พูดจริง ทำจริง ยิงจริง ตายได้